วันนี้จะเอา shooter ของ Max ทั้งหมดมาให้ดูกันนะครับ อันแรกก็คือ Easy Shooter Grip เป็น shooter อันแรกของ Max ที่เราได้เห็นกันในเบเบดภาคแรก
Morning like a one, two, three. Saw you laughing, didn't notice me.
อันที่สองคือ Sniper Grip Shooter เคียวจูเป็นคนทำให้ Max เป็น shooter อันที่สองที่อยู่ในภาคแรกครับ
Name in a secret code language. Every glance feels
อันต่อมาคือ Dazel Ultimate Shooter
never fades away.
เป็น shooter หลักที่ Max ใช้ในภาคที่สองหรือภาค V-Force
When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies.
อันต่อมา G-Grip Shooter Customize เป็น shooter ที่ต้องหา part ต่างๆ มาประกอบเอาเอง เรียกได้ว่ากว่าจะประกอบครบเกือบท้อกันเลยทีเดียว เป็น shooter ที่อยู่ในภาคสาม Beyblade G Revolution อันต่อมา เอ็ม เอส Shooter ใช้กับ Bey Series เอ็ม เอส นะครับ อันนี้คือผม customize เอาเอง เนื่องจากของแท้ที่เป็นสีนี้หายากมาก เป็น shooter อันสุดท้ายที่อยู่ช่วงหลังๆของภาค G Revolution อันนี้ผมแถมให้ครับ เพราะหลายคนไม่ค่อยรู้กัน เนื่องจากมันไม่ได้ปรากฏตัวในอนิเมะ มันชื่อว่า Sliding Shooter ปรากฏตัวอยู่ในมังงะเล่มที่สอง
Turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you. I